บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายยิ้มหวานก่อน
หอมแก้มก่อนนอนได้ไหมครับ เฮ้ยน่าจะหลับแล้วอะดูดิเนี่ยไม่ถึง5 นาทีเลยอะหลับแล้วเลยค่ะคือน้องนอนง่ายมากๆเอ้ย เดี๋ยว <laughs> คนหูยเลยหูย
บ๊ายบายยังบ๊ายบายบ๊ายบายกันบ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้ บ๊ายบายไหมคะบ๊ายบายหอมแก้มก่อนนอนได้ไหมครับ เอ้ย รักหนูนะครับ
เออรักรักรักหนู จะให้ดูแต่คุณแม่เขาพาน้องเขานอนก็จะเนี่ยกิ้ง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 เองแบบเนี้ยฮะ เนี่ยนอนแล้วนะกิ้งกิ้งกล้าแล้วยังลืมตาอยู่นะครับนี่เขากำลังจะพยายามหาท่านอนที่ตัวเองถนัดอยู่นะครับแต่ก็คือไม่ร้องเลยแล้วคอยดูเขาก็ยังเนี่ยกอดหมอนข้างแต่หมอนข้างนี่ขาดไม่ได้นะครับ เขาต้องมีอะไรสักอันหนึ่งที่เป็นตัวแทนของพ่อคุณแม่ไว้เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะหลับแล้วส่วนใหญ่เขาจะมันใช้เวลาประมาณสัก5 นาทีทริคสำคัญมากๆนะครับคือต้องวางเวลาที่เหมาะสมจริงๆไม่เร็วเกินไปแล้วก็ไม่ช้าเกินไปน้องเขาก็จะกลิ้งนอน
แล้วก็กลิ้งนอนไปนอนมาค่ะแล้วเขาก็หลับเอง
ใช่ เนี่ยมีคนถามว่าแรกๆร้องไห้หนักไหมโอ้โหจินตนาการภาพไม่ออกอะว่า
ตอนแรกคิดว่าหนักมากแต่พอฝึกจริงๆก็ไม่ได้หนักอย่างที่คิดเลยค่ะแป๊บเดียวเอง3 วันรู้เรื่องค่ะพอค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายยิ้มหวานหน่อย
เอ๊ะหมาไปหนูไปนอนแล้วนะคะหอม
เป็นเงา
หอม <laughs> วันนี้เรียลลิตี้ดูนอนไม่ได้คิดว่าจะตอนแรกจะคิดว่าจะให้ดูแล้วเนี่ย <laughs> มาไกลถึงขนาดนี้นี่พี่ลิก้า เฮ้ยน่าจะหลับแล้วอะดูดิค้างแล้ว พี่ลิก้าหลับไปแล้ว เนี่ยไม่ถึง5 นาทีเลยอะ หลับแล้วเลยค่ะคือน้องนอนง่ายมากๆแพททำคอร์สไว้อยากจะช่วยคุณพ่อคุณแม่ทุกๆคนให้ผ่านช่วงเวลานี้ซึ่งแพทรู้ว่ามันยากแล้วตอนนั้นแพทศึกษาเยอะมากว่าทำยังไงให้ฝึกลูกนอนยาวได้โดยที่ไม่กระทบจิตใจเด็กเลยก็เลยมีงานวิจัยเยอะมากๆค่ะที่มา support โอ้ยนี่พ่อเริ่มวางแล้วนี่เดี๋ยวให้ดูนี่พ่อกำลังจะวางโลล่า <laughs> อันนี้วางตอนประมาณกี่โมงละทุ่มหนึ่งเนี่ยค่ะ เนี่ยวางปุ๊บน้องก็ นอนไม่ร้องเลยเนี่ยไม่ร้องส่วนพี่ลิก้านี่พี่ลิก้า คือหลับไปแล้ว ส่วนโลล่าก็คือเนี่ย หลับไปแหละน่าจะหลับไปแหละคือนิ่งเลยแต่เนี่ยค่ะไม่เกิน5 นาทีอะน้องก็จะหลับเองแล้วก็ไม่ร้องเลยแล้วตื่นอีกทีก็คือเช้าเลยค่ะ 6:30 7 โมงอย่างนั้นเลยค่ะชีวิตมันเลยง่ายมากแล้วก็ถามได้ตลอด เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวจ้ะพ่อจ๋า <laughs> คนหูยเลยหูยหูยเลย